สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่สวนโกโก้สายพันธุ์ IM1 ของท่านรองสมบัติกินผาและอาจารย์สมศรีกินผาที่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี ท่านมีความมั่นใจในเรื่องสายพันธุ์ IM1 เพราะว่าท่านได้ไปศึกษาดูงาน โกโก้พันธุ์ IM1 ที่เชียงใหม่กับรองศาสตราจารย์ดร.สันละอองศรีเจ้าของสายพันธุ์ท่านจึงมีความมั่นใจในเรื่องของโกโก้สายพันธุ์ IM1 พื้นที่ตรงนี้เป็นที่นาเก่าท่านก็ปรับพื้นที่เอาดินมาถมเพื่อให้สูงขึ้นกลัวน้ำที่จะท่วมอายุต้นก็ตอนนี้ประมาณ2ปีกว่าแล้วแต่ดินตอนแรกเป็นดินถมใหม่ทำให้โกโก้อาจจะมีปัญหานิดนึงเพราะฉะนั้นท่านดูแลอย่างดีแต่พอโตขึ้นโกโก้อาจจะไม่พอจึงมาเปลี่ยนเป็นหัวน้ำเป็นระบบแบบนี้ครับนี่เป็นหัวมินิสปริงเกอร์นะครับนี่ท่านทำทุกหัวเลยนะครับเป็นมินิสปริงเกอร์ใช้หยดแบบนี้ระบบน้ำของท่านมาตรฐานมากนะครับนี่ท่านรองสมบัติกลิ่นผาท่านอาจารย์สมศรีกลิ่นผามั่นใจในโกโก้สายพันธุ์ IM1 นะครับท่านปลูกในจำนวน18 ไร่ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้จริงๆแล้ว20 ไร่ของท่านอาจารย์สมศรีกลิ่นผาอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรีนี่ครับเป็นสวนโกโก้สายพันธุ์ IM1 จะเป็นลักษณะทรงพุ่มแบบนี้นะครับนี่เป็นทรงพุ่มเตี้ย นะครับเราปล่อยให้เขามีกิ่งแขนงออกมาและก็จะเป็นทรงพุ่มเราจะยังไม่ตัดตั้งแต่ที่ เรายังไม่ตัดแต่งกิ่งเราให้อายุเขาปีครึ่งเราจะเริ่มตัดแต่งกิ่งเรามีคู่มือการปลูกเรามีเทคโนโลยีการปลูกนะครับนี่อยากให้เกษตรกรดูนะครับ เราปลูกตามคู่มือท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารละอองศรีท่านแนะนำไว้ในคู่มือการปลูกเทคโนโลยีการปลูกโกโก้เรามีองค์ความรู้ในการปลูก แนะนำให้เกษตรกรปลูกอย่างถูกหลักถูกวิธีตั้งแต่เริ่มการขุดหลุมขนาด50 x 50 x 50 เซนติเมตรรองก้นหลุมแล้วก็เคล้าด้วยปุ๋ยอินทรีย์หมักหลุมไว้ประมาณ2สัปดาห์ถึง1เดือนแล้วก็นำโกโก้ไปปลูกอันนี้เราปลูกตามเทคโนโลยีเรามีคู่มือนะครับในการปลูกการดูแลเพราะฉะนั้นในการส่งเสริมการปลูกนั้นเรามีองค์ความรู้จากเจ้าของสายพันธุ์ไม่ใช่ว่าเราเอาความรู้ความคิดของตัวเองเอามาส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกนะครับนี่ก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรเห็นนะครับ โกโก้บางต้นนะครับอาจจะไม่แข็งแรงสมบูรณ์เท่าที่ควรอาจจะเป็นเพราะเรื่องดินที่นำมาถมใหม่ นะครับแต่ท่าน รองสมบัติกลิ่นผาได้ปลูกตามคำแนะนำตามคู่มือการปลูกโกโก้ของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สันละอองศรีท่านก็พยายามปรับปรุงพื้นที่ของท่านแล้วก็ปลูก ให้ได้ตาม สิ่งที่ต้องการนะครับอันนี้นะครับก็เป็น สวนตัวอย่างอีกสวนหนึ่งนะครับที่ท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารละอองศรีท่านบอกไว้ว่าการปลูกพืชอะไรก็ตาม1ประเด็นแรกต้องมีตลาดชัดเจน2จะปลูกแล้วจะต้องมี ราคาประกันในเรื่องของผลผลิต 3 อีกประเด็นหนึ่งประเด็นที่ 3 ก็คือจะปลูกอะไรก็ตาม จะต้องมีโรงงาน เพราะว่าโกโก้พืชเศรษฐกิจแห่งอนาคต ถ้าปลูกแล้วไม่มีโรงงานแปรรูป อนาคตข้างหน้าเกษตรกรอาจจะขายผลผลิตไม่ได้ ประเด็นอีกอันนึงอันแรกเลยก็คือเรื่องของสายพันธุ์ สายพันธุ์โกโก้จะต้องเป็นสายพันธุ์ที่มีคุณสมบัติตรงกับความต้องการของตลาดโลก ตลาดสำคัญที่สุดปลูกแล้วไม่มีตลาดรองรับ เราขายผลผลิตไม่ได้ เกษตรกรก็อาจจะมองว่าแล้วเราจะประสบผลสำเร็จได้อย่างไร โกโก้ปลูกครั้งเดียวให้ผลผลิตยาวนาน 60 ปี ผลผลิตของโกโก้สายพันธุ์ IM1 จะเริ่มเก็บเกี่ยวได้ในปีที่2ถึง3เพราะเราปลูกแบบอินทรีย์ เราไม่ส่งเสริมปลูกแบบเคมี การเติบโตความแข็งแรงการให้ผลผลิตก็จะได้ตามที่เราต้องการ และอายุการเก็บเกี่ยวของเขายาวนาน 60 ปี ถ้าขายผลผลิตได้ขายได้ 2-3 ปี แล้วอีก 5 ปี 10 ปี 20 ปี จะขายให้ใครขายที่ไหน ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่คิดจะปลูกโกโก้ ขอให้คิดวิเคราะห์ในเรื่องสายพันธุ์ในเรื่องโรงงานแปรรูปในเรื่องของตลาดส่งออก ทางบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด โดยส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกตาม หลักความเป็นจริง เราไม่หลอกเกษตรกร เราเอาความจริงเข้ามาพูดกับเกษตรกร โกโก้จะมีรายได้ในปีที่2ถึง3ของการปลูก เพราะฉะนั้นเกษตรกรต้องมาคิดวิเคราะห์ว่ารายได้ตรงนี้มันมั่นคงไหม ราคาประกันมันใช่ไหม บางคนถามว่า 9,000 ของเรา 55 บาทแพง แต่วิเคราะห์ให้ดี 9,000 ที่ถูกก็มีก็คือพันธุ์ชุมพร1ขายกันทางเว็บไซต์เยอะแยะไปหมด ต้นละประมาณ 8 บาท 10 บาท 20 บาท แล้วก็ปลูกกันไป แต่ปลูกแล้วขายที่ไหนขายให้ใคร ถึงแม้ว่ามีบางบริษัทที่ไปส่งเสริมปลูกประมาณ 30 กว่าบริษัทที่ส่งเสริมปลูก เราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าในแต่ละบริษัทที่ส่งเสริมปลูกนั้น เป็นสายพันธุ์อะไรกล้าพันธุ์ที่ได้เป็นพันธุ์อะไรและสายพันธุ์ได้รับรองจากกรมวิชาการกระทรวงเกษตรหรือยัง และสายพันธุ์ ที่เขาเป็นกล้าพันธุ์ที่เอาออกมานั้นได้จากต้นพ่อต้นแม่เดิมหรือไม่กล้าพันธุ์ที่ออกมาต้นพ่อต้นแม่อายุเท่าไหร่ และมีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์เป็นของตนเองหรือไม่ ศูนย์เพาะกล้าพันธุ์ของเขานั้นอยู่ที่ไหน ตรงนี้เกษตรกรก็ต้องมาคิดวิเคราะห์ มาดูกันเรื่องโรงงานแปรรูปเขามีโรงงานแปรรูปไหมโรงงานแปรรูปเปิดมากี่ปี โรงงานแปรรูปอยู่ที่ไหน โรงงานแปรรูปมีองค์ความรู้มีเทคโนโลยี มีประสบการณ์ในการหมักในการแปรรูปไหมโรงงานแปรรูปได้รับรองมาตรฐานโรงงานหรือไม่ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องผลิตภัณฑ์ที่ออกมา ผลิตภัณฑ์ที่ออกมานั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพหรือไม่ ได้รับเครื่องหมายอย.ไหมได้รับเครื่องหมาย USDA Organic หรือไม่ และผลิตภัณฑ์นั้นขายที่ไหนขายให้ใคร เกษตรกรหลายกลุ่มหลาย คนที่ปลูกกันแล้วก็ยังไม่ได้มาคิดวิเคราะห์ถึงเรื่องนี้เพียงแต่ว่าปลูกตามกระแสพอปลูกตามกระแสแล้วโกโก้ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ไม่สามารถที่จะทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนได้เพราะโกโก้ที่ปลูกนั้นสายพันธุ์อาจจะไม่ตรงกับความต้องการของตลาดหรือมีตลาดแต่ตลาดนั้นอาจจะเป็นตลาดล่างไม่ใช่ตลาดบนไม่ใช่ตลาดส่งออกความมั่นคงยั่งยืนในอนาคตอาจจะมีแต่เราไม่สามารถที่จะไปบอกได้ว่าบริษัทอื่นกลุ่มอื่นนั้นไม่ดีสายพันธุ์อื่นนั้นไม่ดีไม่ใช่เราบอกว่าสายพันธุ์ที่ตลาดต้องการก็คือ IM1 เป็นโกโก้หอมที่มีคุณลักษณะ และเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเขาเป็นลักษณะเด่นแล้วเรามีโรงงานเรามีตลาดที่ชัดเจนนี่คือความมั่นคงของพี่น้องเกษตรกร 9,000 ต้นละ55 บาท 1 ไร่เราปลูก170 ต้น ระยะห่างการปลูก3คูณ3เมตรอันนี้ก็เป็นสูตรการปลูกของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สันละอองศรี3คูณ3เมตรจะปลูกลักษณะนี้ท่านรองสมบัติก็ปลูก3คูณ3เมตรเนี่ยฮะพื้นที่ปลูก170 ต้นต่อ1ไร่กับ100 ต้นต่อ1ไร่ที่กลุ่มอื่นบริษัทอื่นที่ส่งเสริมการระยะห่าง4คูณ4ใช้100ต้น100ต้นกับ170ต้นก็ต่างกันแล้วในเรื่องรายได้ที่จะได้รายได้ต่อเดือนต่อไร่ต่อปีและถ้าเกิด10ปี20 ปีรายได้ที่หายไปที่มันต่างกันคือ100ต้นกับ170ต้นผลผลิต170ต้นก็ต้องได้มากกว่าแน่นอนและเรามีสัญญาประกันขั้นต่ำโลละ8บาทเราบอกเกษตรกรโดยตรงเลยก็คือโลละ8บาทรายได้จะเฉลี่ยต่อไร่ต่อเดือนก็คือประมาณ 4-6,000 บาทต่อไร่ต่อเดือนเกษตรกรต้องมาคิดวิเคราะห์ว่า 4,000 บาทถึง 6,000 บาทต่อไร่ต่อเดือน มันดีกว่าพืชอื่นไหมดีกว่ากล้วยกว่าอ้อยกว่ามันกว่ายางกว่าปาล์มกว่าพืชอื่นๆที่เคยปลูกหรือไม่เราบอกขั้นต่ำโดยเฉลี่ยไว้รายได้ของเกษตรกรขึ้นอยู่กับเกษตรกรดูแลหลังการปลูกว่าดูแลแบบไหนอย่างไรมีระบบน้ำที่ดีไหมมีฮอร์โมนให้ทางใบไหมมีปุ๋ยทางรากให้ไหมเพราะฉะนั้นการดูแลหลังการปลูกเป็นปัจจัยสำคัญของความสำเร็จเหมือนกัน ในการรายได้ที่รับแต่ละเดือนก็อาจจะไม่เท่ากันเพราะว่าเกษตรกรอาจจะมีความพร้อมไม่เท่ากันปุ๋ยฮอร์โมนอาจจะขาดบ้างอาจจะมีบ้างอาจสมบูรณ์บ้างอาจจะทำเองเพื่อลดต้นทุนการผลิตและกล้าพันธุ์เราต้นละ55 บาท เราไม่ได้ขายกล้าพันธุ์ไปแล้วเอาปุ๋ยเอาฮอร์โมนเอายาเอาอะไรมาขายพ่วงไม่ใช่เราส่งเสริมในเกษตรกรปลูกตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก็คือลดต้นทุนการผลิตให้เกษตรกรปลูกตามความพร้อม เราปลูกได้ทั้งเชิงเดี่ยวผสมผสานและป่าธรรมชาติ หลักการปลูกเรามีคู่มือเรามีเทคโนโลยีเรามีองค์ความรู้จากเจ้าของสายพันธุ์เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับเราคิดวิเคราะห์ให้รอบคอบรอบด้านก่อนตัดสินใจปลูกโกโก้โกโก้พืชเศรษฐกิจพืชแห่งอนาคตปลูกครั้งเดียวลงทุนครั้งเดียวให้ผลผลิตยาวนาน60 ปีสร้างรายได้มั่นคงที่ยั่งยืนให้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นมรดกให้ลูกหลานสำหรับในวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านรองสมบัติกินผาท่านอาจารย์สมศรีกินผาเป็นอย่างสูงที่ให้โอกาส บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดดร.พัฒน์โกโก้มาเยี่ยมสวนแล้วก็มาทำคลิปวิดีโอเพื่อให้พี่น้องเกษตรกร ได้ฟังได้ดู แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ให้เกษตรกรท่านอื่นได้รับทราบข้อมูลในเรื่องของโกโก้พืชเศรษฐกิจแห่งอนาคต สร้างงานสร้างป่าสร้างรายได้สร้างอาชีพที่มั่นคงยั่งยืนเป็นมรดกให้ลูกหลานด้วยโกโก้สายพันธุ์ IM1 ส่งเสริมสนับสนุนการปลูกโดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดดร.พัฒน์โกโก้ 0955572797 สามารถพูดคุยกันได้ติดต่อมาโทรมาพูดคุยกันในเรื่องรายละเอียดและสามารถจองกล้าพันธุ์ได้โดยตรงกับบริษัท JPY หรือกับผู้ประสานงานในเขตพื้นที่เพื่อจะปลูกในปี 64 นี้ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงสำหรับวันนี้ให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนึกคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงที่เข้มแข็งและปลอดภัยจากโรคระบาด ไวรัสโคโรนาโควิด 2019 ทุกท่านทุกคนต้องกราบสวัสดีครับ